สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงศ์ปานะครับวันนี้ผมก็จะกลับมาเล่านิทานที่อยู่ในช่องตัวขาวแมวเหมียวนะครับ แล้วก็นิทานเรื่องนี้ก็มีว่าเดี๋ยวยังไม่ได้บอกชื่อเรื่องเลย นิทานเรื่องการผจญภัยของลมแรงสายฟ้าตอนเก็บรวบรวมดาบเอ็กคาลิเบอร์ ซึ่งเรื่องเล่าก็จะมีอยู่ว่าอิรินะได้มาขอความช่วยเหลือจากโฮคาเงะให้ไป เก็บดาบเอ็กคาลิเบอร์ที่กระจัดกระจายอยู่7เล่ม ซึ่งโฮคาเงะก็ได้มอบหมายภารกิจให้ลมแรงสายฟ้าไปทำภารกิจมาให้สำเร็จ ซึ่งเป็นภารกิจระดับ A ใช่ภารกิจระดับ A ไม่ใช่ระดับ B นะ เพราะมันยากเกินไปต้องเป็นภารกิจระดับ A แล้วก็อันตรายด้วย และก็ได้ส่งคนไปเยอะกว่า1คน ซึ่ง ส่งโทมิโอกะมินะไปด้วย ไปเป็นเพื่อนกับลมแรงสายฟ้า แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ส่งไปก็คืออุซึมากิฮารุนะ ใช่ทำภารกิจนี้3คน ซึ่งเป็นภารกิจระดับ A โฮคาเงะให้นินจาระดับเกนินไปทำภารกิจระดับ A ซึ่งมันยากมาก เลยให้ไป3คนนั่นเอง จากนั้นลมเรือสายฟ้าก็ได้ไปเจอกับไอ อะไรวะ ไอคนที่มันขโมยดาบเอ็กคาลิเบอร์ไอฟรีดไง นั่นแหละ แล้วก็สู้กับไอฟรีดไม่ได้เลยต้องวิ่งหนีมาเนี่ย และจากนั้นลมเรือสายฟ้าก็ไปเจอกับไอพวก Fallen Angel ที่มันเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์ไป แต่ก็เอามาไม่ได้ เพราะว่า Fallen Angel มันเก่งกว่า ใช่ มันเก่งกว่าไอเกนินพวกนี้ไง ไอพวก Fallen Angel แล้วก็หนีไปประเดิม เราได้ทานโย แม่นี่ เอาละครับเมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อย เราถึงไหนวะ จากนั้นลมเลยสายฟ้าก็ได้ไปเจอดาบเอ็กคาลิเบอร์มาเล่มหนึ่ง ก็เก็บได้รวบรวมได้เล่มเดียว ซึ่งในตอนนี้จะเก็บรวบรวมได้อีกเล่มหนึ่ง เพราะว่าเดินไปเจอ จึงเก็บมาอีกเล่มหนึ่งก่อนที่ไอ้พวก Fallen Angel มันจะไป และก็โปรดติดตามตอนต่อไป เพราะตอนนี้เก็บดาบได้แค่2เล่ม จบ เดี๋ยวค่อยหาทางสู้กับไอ้พวก Fallen Angel กับไอ้ฟรีด